สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีธนูประจำวันที่ 2-8 พฤษภาคม 2565 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะจะได้เกี่ยวข้องกับโอกาส การมองอนาคตที่กว้างไกลมากขึ้นนะคะ หรือแม้กระทั่งการรอคอยข่าวสาร เรื่องของทางไกลหรือว่าเรื่องของการต่างประเทศต่างๆนะคะ ก็เป็นสัปดาห์ที่บ่งบอกถึงการตัดสินใจเรื่องสำคัญโดยเฉพาะเรื่องของการวางแผนอนาคตนะคะ การทำงานที่มีเกณฑ์ได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ หรือว่ารอคอยข่าวดีที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ช่วงนี้เรื่องของการงานภาพรวมชาวธนูก็จะได้รับโอกาสที่ดีๆเข้ามามากขึ้นนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีการพัฒนาตำแหน่งหรือเรื่องของทักษะอาชีพบางรายที่ตกงานก็มีเกณฑ์ได้เริ่มต้นงานใหม่ที่ถูกใจนะคะ ใครที่เป็นนักเรียนนักศึกษานะคะ ก็จะมีคนช่วยสอนช่วยติว พร้อมสนับสนุนชาวธนูนะคะ ให้เก่งมากขึ้น บางรายนะคะ จะมีข่าวเรื่องการเดินทางระยะใกล้ระยะไกล รวมทั้งการต่างประเทศด้วยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการแสวงหาโชคลาภหรือว่าหน้าที่การงานใหม่ๆเกิดขึ้นเรื่องของการเงินมีโอกาสได้แสวงหาผลประโยชน์นะคะ จากสิ่งที่ทำอยู่ทั้งอาชีพหลักอาชีพเสริมนะคะ ช่วงนี้เรื่องของค้าขายก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวทำให้คุณ เกิดความแฮปปี้นะคะ หรือว่าร่ำรวยเกิดขึ้นได้ สุขภาพนะคะ ที่ป่วยก็จะฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว ถ้าแข็งแรงอยู่ก็มีพลังพร้อมที่จะลุยทำงานเต็มที่นะคะคนโสดสัปดาห์นี้ความรักมีเกณฑ์พัฒนา ความสัมพันธ์ไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ อาจจะมีจิตใจที่ตรงกัน มีการรอคอยเรื่องบางเรื่องอยู่ร่วมกันก็ได้นะคะ สำหรับท่านที่มีคู่แล้ว ความรักถือว่าดำเนินไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ มีการมองอนาคตร่วมกัน อาจจะมีข่าวเรื่องของการมั่นหมายแต่งงานขยับขยายเรื่องของเรือนหอที่พักอาศัยร่วมกันในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ